Hello สวัสดียามบ่ายเย็น ลุงแก้วบอกฝนจะตกเห็นนะ ทุกคน ไม่ตกหรอกทุกคน ฝรั่งกิมจู ทุกคนเห็นไหมว่าหมอมีความมุ่งมั่นตั้งใจกับการลงทุนว่ามันสามารถ make money ได้จริงๆ นี่ บ้านวัวของหมอ Home Cow Cow Home ตีแปลงแล้วนะฮะตีแผงตีผังแล้วนะตีผังแล้วนะ 4x4 10 คอก เสา 24 ต้น เราจะตึง ตึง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 นี่ขึ้นเสาเอกเสาโทกันวันพฤหัส เพราะว่าเสามาไม่ทัน เสาจะเข้าพรุ่งนี้ช่วงบ่าย เต็มอัตราพื้นที่เลยทุกคนตอนแรกว่าจะทำแค่ครึ่งเดียว นี่ เดินกลาง นี่ไงทุกคน ปั้นวัวให้เป็นดาว ไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเล่นๆไม่ใช่เลี้ยงเพื่อเอาครี่แล้วนะทุกคน วัว สามารถที่จะทำเงินกับวัวได้ จากสถิติที่หมอสังเกตมาเป็นเกือบ10 ปีนะทุกคน กลับมาบ้านที่ไรก็ เหมือนเดิมทุกหลังแทบทุกหลัง ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เพราะอะไรทุกคน มีอาชีพทำนาไง ก็มีความหวังกับทำนา แต่ดูราคาข้าวสิทุกคนดูราคาข้าว แล้วก็ปีนี้ ประเทศไทย ประมูล G2G ไม่ได้ประมูลการส่งออกข้าวไม่ได้ก็มาดูว่าปีนี้ข้าวจะเป็นยังไง ตกแน่นอนทุกคนเพราะฉะนั้น ใครจะไปกับหมอยกมือขึ้น ใครจะไปกับหมอยกมือขึ้น ไปปั้นวัวให้เป็นดาว Make money to cow Make money to cow ทุกคน หมอเชื่อว่า ใครที่มีหนี้มีสินกับธนาคารสีเขียวรวมทั้งหมอด้วย ไม่มีทางปลดหนี้จากการขายข้าวทุกคน มาฟันหัวหมอได้เลย คุณไม่มีทางปลดหนี้จากการขายข้าวไปใช้หนี้แน่นอน แต่ ถ้า วันนี้เป้าหมายเราเปลี่ยนไปนะทุกคนเป้าหมายหมอเปลี่ยนความคิดหมอเปลี่ยนแล้วก็อธิบายว่าทำไม1 2 3 4ให้กับ ในบ้านในครอบครัวสมาชิกบ้านสวนฟัง วันนี้เราเดินไปในทิศทางเดียวกันคือ ปลูกข้าว เลี้ยงวัว ขายวัวใช้หนี้ ก็ยังมี ทิศทาง มี timing มีเวลา รู้ว่าเราจะใช้หนี้หมดเมื่อไหร่ แสนสองแสนทุกคน ภายใน5 ปี เป็นไทยแน่นอน เริ่มจากวัว2 ตัว3 ตัว1 ตัวนี่แหละทุกคน เราจะมาปั้นวัวให้เป็นดาวกันได้ยังไง วัวบ้านๆนี่แหละ เราจะขายกันแบบ แม่ลูกโครมหนึ่งเนี่ยแสนอัพแน่นอน แสนนี่ ไม่ได้ไม่ได้ เพราะมันไม่มีไม่ได้มันได้มาเกือบทุกบ้านแล้ว 3-4 ปีที่หมอช่วยให้ คนที่เชื่อหมอนะ นี่ไม้เราเข้ามาแล้วเราไปเอาไม้มาแล้วนะทุกคนบ้านวัว คนที่เชื่อหมอเขาทำได้แล้ววันนี้ เขาไม่ต้องปรึกษาหมอเยอะ นอกจากสุขภาพเพราะเขามองทะลุแล้ว เขามองทะลุแล้วเขารู้แล้วว่าเขาจะไปทิศทางไหนเขารู้แล้วว่าเป้าหมายเขาจะทำยังไง วันนี้หลายๆบ้านเลยไม่ได้ซีเรียสว่าข้าวจะราคาเท่าไหร่เพราะว่าเป้าหมายเขาเปลี่ยนไป เป้าหมายเขาเปลี่ยนไป ถ้าไม่ต้องติดหนี้เป็นหลายๆล้าน <laughs> เป็นหลายๆล้านเหมือนหมอเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะทุกคนหมดหนี้หมดสินแน่นอน คนที่ ไม่คิดที่จะเลี้ยงวัวก็ไปหาวัวมาเลี้ยง ฟังความคิดที่หมอแชร์ความคิด แชร์ประสบการณ์ให้ฟังแล้ว ระบบโซลาร์เซลล์แล้วเราก็จะติดกล้องวงจรปิด ติดกล้องวงจรปิดซื้อระบบเข้ามาแล้ว คนที่ไม่มีวัวก็อยากเลี้ยงวัวจากการที่นั่งคุยกับหมอแล้ว แล้วเขา take action เลยทุกคนเขาลงมือทำเลย คนที่ไม่มีวัวแล้วเขามีตังค์แล้วคนที่ไม่มีวัวแล้วมีตังค์ตามกำลังเขาก็ซื้อวัวตามกำลังที่เขามี ก็ค่อยๆปั้นเดี๋ยวมันจะสวยเองค่อยๆปั้นเอาทุกคน เป้าหมายมันเปลี่ยนไป ย้ำคุณไม่มีทางขายข้าวเพื่อไปใช้หนี้ได้หมดแน่นอน ยิ่งมันมีความเสี่ยงนะทุกคนนั่นบ่งบอกว่าเราต้องหาอะไรทำเพิ่มไหม เราต้องหาอะไรทำเพิ่มไหม passion สิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารักสิ่งที่เรามีมันสามารถที่จะเป็นวัตถุดิบหรือต้นทางที่จะทำให้เรา ทำเงินได้มากกว่านั้นไหม นั่นแหละ คือสิ่งที่หลายๆคนเจอหมอแล้วเขาต้องไอเดียเขาจะได้ทุกคน จะได้ไอเดียตรงนี้ไป ฝรั่งห่อแล้ว45วันรอตอนนี้กำลังทยอยเก็บ หมอขายโลละ30บาทนะทุกคน ฝรั่งอินทรีย์โลละ30บาท แต่ก็มี กลุ่มอินทรีย์เหมือนกันเขาขายโลละ50ไม่เป็นไรเราปลูกเองเราขายเอง เราขายแค่นี้แหละ30บาท ก็ วันนี้ต้องบอกว่าการลงทุนที่หนักๆนอกจากตัววัวแล้วก็จะมีโรงเรือนนะทุกคน มีโรงเรือนส่วนอาหารเนี่ยไม่น่าเป็นห่วงหรอกเพราะว่าบ้านเราอ่ะก็จะมีทั้ง หญ้ามีทั้งฟางแล้วก็มีอาหารข้น ก็มีอาหาร สำเร็จ มีอาหารหลากหลายให้เลือกแต่อย่างวัวหมอหลักๆเนี่ยวัวหมอก็จะกินหญ้านะทุกคนแล้วก็ ข้าว ก็สีข้าวบดข้าว บดปลายข้าว ข้าวเปลือกนี่แหละเอาไปสีแล้วบดแล้วก็มาเลี้ยงวัว ข้าวราคาตอนนี้ข้าวราคา9บาท เราไปซื้ออาหารวัวตกกิโลละเท่าไหร่ทุกคน ถุงหนึ่งเท่าไหร่หมอไม่ได้ซื้อนานมากๆ30 20โลมั้ง20โลเท่าไหร่เกือบ400ไหมทุกคนจะประมาณนั้นแหละก็หารเอาแพงกว่าข้าวไหม แพงกว่าข้าวอีกทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นเดินรอบได้ นี่อันนี้คือส้วมวัวนะทุกคน ส้วมวัว นอกจากเราคำนวณว่าวัว สุขะโรงเรือนมันจะเป็นแบบไหนวัวจะอยู่สบายแล้วก็อากาศโฟลไม่โฟลแล้วก็ คราวโฟลการหมุนวัว หลายๆอย่าง บ้านสวนเราก็อยู่ในส่วนของ organic land เราถึงต้องมีการจัด ของเสีย เดี๋ยวเราจะทำร่องนะทุกคน จะมีร่องน้ำ จะมีร่องน้ำแล้วก็ นี่น้ำ จากคอกวัวขี้วัวก็จะไหลลงจากตรงนี้ ตรงนี้ก็สามารถเอาไปเป็นเอาหมักจริงๆมันหมักอยู่แล้วแหละในท่อในถังเนี่ย เอาไป รดต้นไม้ได้แล้วก็เอาไป ใส่ ผักใส่อะไรได้ต่อเนี่ยเดี๋ยวจะทำเป็นร่องน้ำ นี่ สุดยอดเลยทุกคนในที่สุดจริงๆแล้วแผน planning ที่หมอบอก แผนไว้เนี่ยบ้านวัวเนี่ย เมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วนะ เมื่อ2 ปีที่แล้วแล้วเราเพิ่งได้ลงมือทำด้วยหลายๆอย่าง พอทุกคนดู 4x4 เดินกลาง 10 คอก เสา 24 ต้น คำนวณค่าก่อสร้างก็น่าจะ พอสมควรแล้วก็พอดีเราโชคดีได้ไม้มา เลื่อยไม้ทั้งหมด4 ต้นใหญ่ๆทุกคน4 ต้นใหญ่ ก็ เนี่ยเป็นการ ให้ทุกคนได้รู้ว่าหมอมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็จริงจังแล้วก็ทุ่มเทกับมันมากเพราะอะไรรู้ไหมทุกคน เพราะหมอเป็นที่ปรึกษาฟาร์ม หมอไปเห็นหลายๆฟาร์มที่เขาทำได้ คือรายได้เขาอะเยอะมหาศาลในการจัดระบบ เลี้ยงวัวเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟาร์มไก่ฟาร์มหมูฟาร์มวัว คือเขาแบบ success อะเขาประสบความสำเร็จ แต่ ทุกอย่างมันจะถูกกำหนดด้วยราคา ทุกอย่างมันจะถูกกำหนดด้วยราคา แต่วัวที่หมอมองว่าหมอเคยเลี้ยงหมูมานะทุกคนหมอเคยเลี้ยงหมูมาประสบความสำเร็จไหมก็ระดับหนึ่งแต่ก็ ยังมีภาระผูกพันกับมันอยู่ ที่ต้องหยุดเลี้ยงหมูเพราะว่าแถวบ้านหมออ่ะ ราคาหมูอ่ะเขาตีต่ำเขาไม่ได้ตีราคาฟาร์มแล้วก็เลยสู้ราคาไม่ได้แล้วก็เลยต้องหยุดเลี้ยงหมู ทีนี้หมอมองว่าวัว สิ่งที่ได้วัวคือทุกคนเห็นไหมรอบๆบ้านหมอเขียวไปหมดเลย นี่ก็หญ้าหวานอิสราเอล มี นรกจักรพรรดิแซม ด้วยค่ะ เนี่ยเห็นไหมทุกคน มีหญ้าเต็มไปหมดเลยตัวที่มากำจัด ตัวหญ้าก็คือวัว เราก็ได้ขี้วัวมาใส่ต้นไม้ เราไม่ได้เลี้ยงขี้วัว เราไม่ได้เลี้ยงวัวเพื่อได้ขี้อย่างเดียว ถ้าฉุกเฉินมันก็เป็น ATM เป็นธนาคารให้เราได้ แล้วถ้าอยากขายวัวให้ได้ราคา หมอถึงต้องกลับมาดู หมอถึงต้องกลับมาดูแล้วมานั่งวิเคราะห์แล้วก็ take action ลงมือทำ แผนให้กับคนอื่น แผนให้กับคนอื่นคือเขาประสบความสำเร็จกันหมดแล้วหมอถึงกลับมาเพื่อที่จะมาทำของตัวเอง ทุกคนฟังดีๆนะ ช่วยให้คนอื่นรวยหมดแล้ว รวย รวยจริงรวยปลอมไม่รู้แหละ คือทำให้คนอื่นอะสานฝันให้คนอื่นมาเยอะแล้ว วันนี้หมอถึงมาสานฝันให้กับตัวเองนี่แหละ ได้อยู่บ้านได้อยู่กับครอบครัว บางครั้งเงินมันก็ไม่ใช่คำตอบ แรกๆนะทุกคน มองว่าทำงานที่ไหนก็ได้เงินหมดแหละ แต่ความมั่นคงในชีวิตล่ะ โควิด -19 มาทุกคนเห็นชัดมากเลยว่าความมั่นคงในชีวิตมันไม่ใช่กับการที่เราจะไปผูกไว้กับ ไม่พาดพิงถึงบุคคลที่3บุคคลที่4บุคคลที่5แล้วกันนะทุกคน ก็ passion หมอชอบอย่างเงี้ย นี่แหละคือความมั่นคง วันนี้บ้านไม่ต้องเช่า วันนี้ข้าวไม่ต้องซื้อ นะระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปาหมอใช้พลังงานโซลาร์เซลล์เข้ามา จากเงินต้องจ่ายค่าไฟเดือนละเป็นพัน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 400-500 มันคือผลที่แบบ โอเคอะ success ระบบน้ำเนี่ยเห็นนะทุกคน ต้อง มีเงินไม่ใช่ทำได้นะทุกคน ต้องมีไอเดีย มีความคิด มีเป้าหมาย มีภาพ mind map ในหัวว่า มันจะเป็นยังไงอนาคต แล้วก็การปลูกต้นไม้แต่ละอย่างต้องศึกษาเรียนรู้หมดเลย ไม้สูง ไม้เตี้ย ไม้เลี่ย ไม้ดิน ระยะปลูก แล้วก็การให้ผลผลิตวงรอบ ช่วงอายุ การเก็บเกี่ยว สุดท้ายคือ พอผลผลิตมันเยอะๆ คุณสามารถที่จะต่อยอดหรือแปรรูปมันได้ไหม นี่คือสุดยอดของการทำ ครบวงจร หมอถึงต้อง ให้มันมีพร้อมทุกอย่าง โดยที่มันอยู่ในหัว แล้วก็ทำ วันนี้เราพร้อมแล้วทุกคน วันนี้เราพร้อม อย่างน้อยเราก็ อยู่ได้ โควิด เราอยู่ได้ ปกติแล้วเดือนสิงหาเนี่ยหมอต้องเร่งจัดโปรโมชั่นสินค้าเกษตรในบ้านนะ ตัวที่เห็นได้ชัดเลยก็คือข้าวไรซ์เบอร์รี่ออร์แกนิกไรซ์เบอร์รี่ แต่ปีนี้หมอไม่เร่งรีบในการทำ แล้วก็หมอไม่คิดจะทำ เพราะหมอคิดว่า ถ้าช่วยคนไหนได้ก็ช่วยไป เราไม่ต้องขายแล้ว แจกอย่างเดียว เพราะสำรวจแล้ว3 ปี 3 ปีข้าวเปลือกเรากินไม่หมดทุกคน ตอนนี้ข้าวอยู่บนฉางนะ ข้าวอยู่บนเล้าเนี่ย อีก3 ปีกินไม่หมด เพราะอะไรทุกคน หมอไม่ได้ขายข้าวไง เป้าหมายหมอเปลี่ยน การขายก็เลยหยุดเลย เรามามุ่งมั่นในสิ่งที่เราไม่ต้องวิ่งหาเยอะ เนี่ย ขายในชุมชนก็ไม่พอแล้วทุกคน ฝรั่ง เนี่ย อย่างนี้ก็จะเก็บได้ละ เห็นไหม ขาวๆใสๆ ถุงเป็นถุงมี3รูนะทุกคน นี่ แล้วก็เป็นถุงใหม่ไม่ใช่แบบ reuse ไม่ใช่ถุงมือสอง กัน รังสี UV กันแสงได้ เขาก็จะขาว นี่หมอจะแกะให้ดู เนี่ย มันก็จะเป็นสีอย่างเงี้ย ฝรั่งปลอดสารก็จะลูกไม่สวยนะ มันไม่ได้ฉีดยาก่อนห่อ คนที่สุดบ้านวัวหมอก็ขึ้นแล้ว นี่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ใครที่อยากเข้า โปรเจกต์ปั้นวัวให้เป็นดาว ปั้นวัวให้เป็นดาวเดี๋ยวหมอจะ ลิงก์เดี๋ยวหมอจะตั้งกลุ่มขึ้นมาอีกกลุ่มหนึ่ง เดี๋ยวจะแอดไลน์กลุ่มขึ้นมาแต่ตอนนี้ขอเซตระบบ บ้านวัวให้เสร็จก่อน เพราะว่า มันจะมี ถุงทองกำหนดคลอด30 เดือนนี้ก็น่าจะคลอดประมาณ ไม่ 7ก็8เดือนหน้าเราต้องสร้างบ้านให้มันเสร็จก่อนเพราะว่า คอกมันแน่นแล้ว ไม่มีที่จะอยู่แล้วตอนนี้ บรรยากาศยามเย็นทุกคน เห็นนะ ฝนไม่มาแล้วฝนไปแล้ว พื้นที่บ้านสวนหมอนี่ประมาณ30ไร่นะทุกคน มันก็จะมี โซนของ การพื้นที่ Organic Thailand แล้วก็จะมีพื้นที่ ข้างหลังทิวมะพร้าว ก็จะมีนาข้าวฝั่งโน้นของยายออน ที่เราเชื่อมต่อกัน เนี่ย ในนี้มีปลา มีทั้งปลาธรรมชาติและปลาปล่อย ตัวใหญ่มาก พอถึงจุดหนึ่งระบบคลองทุกคนต้นไม้อะโดยธรรมชาติแล้วต้นไม้อะพอเขาโตแล้วรากเขาจะ มาหาน้ำเอง มันจะมาหาน้ำกินเอง ทุกคนถ้าต้นไม้ใหญ่เราไม่ต้องรดมากนอกจากพื้นที่มันแห้งจริง ก็ใช้ระบบรด ยอด ดูแลสุขภาพนะทุกคน ก็อีกไม่นานสนาม จริงๆสนามวัวก็ รอเวลาโควิดซาแหละทุกคน พ่อค้าก็จะเล็งๆจีบๆกันไว้อยู่ อย่างบ้านหมอก็มีพ่อค้ามาจีบๆไดมอนด์เยอะไดมอนด์คือวัวตัวผู้ ที่หมอรอปล่อยแต่พอดีมาเจอโควิดกับ lumpy skin ก่อนเลยไม่ได้ปล่อย แต่ก็มีพ่อค้ามาทาบทามแล้วแหละเหมือนมาจองละ มาตีตราจองไว้ละ เดี๋ยวไดมอนด์จะได้ไปเที่ยวแล้วทุกคน 4x4 10 คอก 24 ต้นเป็นไงทุกคนสุดยอดบ้านวัวหมอเอง